โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Wall Street Financial นะครับ วันนี้มากับหัวข้อที่สุด Exclusive แล้วกันเนาะเป็นหัวข้อที่จะทำให้คนว้าวว้าวว้าวนะฮะ ทุกคนจะว้าวเลยนะครับ กับหัวข้อเทรดทองในปี สองพันยี่สิบห้า ทำยังไงให้รู้สึกว่าแบบแม่นมาก เป็นความลับเลยนะครับ เราต้องบอกว่ามันเป็น detail ที่ผมเคยไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ทำเรื่องนี้บ่อย แต่พอไม่ได้ทำเรื่องนี้กลับกลายเป็นว่าเฮ้ยเรามีพลาดมากขึ้น นั่นหมายความว่าการเทรดแบบนี้ จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ผมขออนุญาตย่อตัวผมลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็อย่างนี้นะฮะอ่าคอนเซปต์ของเราง่ายๆนะครับ นี่คือทองคำนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง day ตอนเนี้ยเออหนึ่ง day นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะดูก็คือตรงนี้ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราดูนะเราเข้าตามแนวต้านเส้นเหลืองเนี่ย ชนแล้วเด้ง ชนแล้วเด้ง ชนแล้วเด้งเห็นไหมครับ ชนเด้ง เด้ง เด้ง ลงนะครับ เออ ชนแล้วเด้งเด้งเด้งลงนะครับ อ่าแต่วันนี้สิ่งที่เรานะครับควรจะดูนะครับ เอาง่ายๆคอนเซปต์นะครับ คนที่มาดูคลิปนี้คือผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยดูคลิปก่อนหน้าผมมาแล้ว แล้วก็จะรู้ว่าเทคนิคการเข้าซื้อเราทำยังไง เรายังคงเข้าเหมือนเดิม คอนเซปต์คือเข้าเหมือนเดิม แต่สิ่งเพิ่มเติมนะครับ ที่ต้องใส่เติมเข้าไปสิ่งต้องดูคือตัวนี้ฮะ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ อืม ดี เอ็กซ์ วาย ตัวนี้นะ สิ่งที่เราต้องดูนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย คืออะไร ดี เอ็กซ์ วาย มันก็คือดอลลาร์ หรือเอาง่ายๆ ภาษาบ้านๆ เข้าใจง่ายๆ ก็คือ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย มันจะวิ่งตรงกันข้ามกับทองคำหรือฉีกเลยนะครับ ฉีกกับทองคำเลยไปไปตรงกันข้ามกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อ่า แล้วก็นะครับ ให้ดูตรงนี้นะ ตอนนี้มันขึ้นใช่ไหม ทองคำเรามาดู ดี เอ็กซ์ วาย ครับ อ่า ดี เอ็กซ์ วาย เป็นไงฮะ กดตัวลงครับ เห็นไหม เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย มาดูทองครับ อ่า มาดูทอง ผมต้องการจะบอกว่า อ่า มันสวนทางกัน คำถามคือมันมีไหมที่มันจะวิ่งไปในทางเดียวกัน คำตอบคือมีครับ คำตอบคือมีแน่ๆ มีแน่ๆคือนะครับ จะเป็นช่วงที่ อ่า ประเทศมหาอำนาจแสดงอานุภาพว่าประเทศฉันเนี่ยเศรษฐกิจดีคือช่วงไหนครับ ก็เป็นช่วงส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่เลือกตั้ง ส่วนใหญ่แล้วเลือกตั้งเนี่ย ดี เอ็กซ์ วาย กับทองจะชอบวิ่งเหมือนกัน แต่สุดท้ายเราจะโดนฉีกออกจากกัน เพราะมันก็ไม่ได้เลือกตั้งบ่อยๆนะครับอ่าแต่ทำให้ทุกคนเข้าใจว่าก่อนที่ทุกคนจะทำอะไรก็ตามแต่ทุกคนจะต้องดู ดี เอ็กซ์ วาย ในการเทรดทองอ่าอย่างเช่น เดี๋ยวก่อนที่จะพาไป backtest นะครับ ให้ทุกคนดูตรงนี้นะครับ ในส่วนของทองคำเนี่ยส่วนตรงนี้ของทองคำคือส่วนไหนของ ดี เอ็กซ์ วาย มันแทบจะเลียวเลยอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบนี้แล้วกันนะปุ๊บอ่ะมาอย่างนี้เราจะเห็นละเราก็มาดู ดี เอ็กซ์ วาย ครับ ดี เอ็กซ์ วาย เป็นไงฮะ เราก็จะเห็นเลยว่า ดี เอ็กซ์ วาย มันทำอะไรครับ sideway เหมือนกัน เห็นไหม sideway เหมือนกันเลย เดะ นึกว่าจับวาง เห็นไหม เออ ย่อลงมาดูก่อน ให้ทุกคนได้เห็นนะ อ่า สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ตอนนี้เป็นเทรนอะไร ขาลง ขอสวิตช์มาดู ดี เอ็กซ์ วาย เป็นเทรนอะไรฮะ เป็นเทรนขาขึ้น อืม นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าพอเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ย การที่เราจะเทรดให้ได้เปรียบสูงขึ้นไหม สูงขึ้นครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ของทุกคนเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปในการเทรด การเทรดโดยการดูดู ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ จะทำให้คุณเก่งขึ้นในเรื่องของอะไรครับ Scalping แม่นขึ้น เทรดเข้าจุดแม่นขึ้น และจะรู้ด้วยนะว่าแนวรับแนวต้านตรงนั้นแข็งหรือไม่แข็งโดยการดูจาก ดี เอ็กซ์ วาย อ่าถ้าเปรียบเทียบนะครับ อ่า ถ้าเปรียบเทียบ ย้อนกลับมาบริเวณนี้ อ่า เอาสักไม่ต้องไกล เอาใกล้ๆ เอาใกล้ๆแล้วกัน เพราะว่าถ้าไกลเกินเดี๋ยวกราฟมัน มันเพี้ยนนะครับ อ่ะ เอามาตรงนี้ มาตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้คือ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ดี เอ็กซ์ วาย หนึ่งชั่วโมงแล้วกันเนาะ หนึ่งชั่วโมงเอาตรงนี้เลย เนี่ย เราเห็นแล้วครับว่าตอนนี้ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย มันเป็นเทรนขาอะไรครับ มันเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ มันเป็นเทรนขาลง เนี่ย ในรูปแบบ อ่า ใช้คำว่า sideway แบบเนี้ย แล้วทำเหมือนแบบจะขึ้นใช่ไหม เรามาดูทองครับ ทองก็เหมือนกันนะครับ ทองก็เหมือนกัน เนี่ย นะครับ ตอนเนี้ยทองเป็นแบบเนี้ย เหมือนกันเลย แต่แค่กลับหัว จริงไหม เหมือนกับ ดี เอ็กซ์ วาย เลยนะ แต่แค่กลับหัวนะครับ อ่ะ ทริคก็คือถ้าเกิดคุณดูเทรนด์ของทองไม่ออก ว่าวันนี้เล่นยังไง ไปดูของ ดี เอ็กซ์ วาย ตอบได้ครับ สมมติ ดี เอ็กซ์ วาย ขึ้น ทองลง เออ ดี เอ็กซ์ วาย ลง ทองขึ้น เหมือนกันเลยนะครับ อ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้สิ่งที่เห็นปุ๊บ ตอนนี้เจ้าของหนึ่งชั่วโมงเนี่ยบังคับ sell นะครับ เจ้าของหนึ่งชั่วโมงบังคับ sell นั่นหมายความว่าอะไรครับ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยก็จะเป็นเทรนขาลง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนให้ชัดเจนเลย อืม ดี เอ็กซ์ วาย ก็จะเป็นขาขึ้น อ่ะ ตอนนี้ ดี เอ็กซ์ วาย ทำรับแล้วนะครับ ไปต่อนะ อ่ะ ดี เอ็กซ์ วาย ขึ้นต่อครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เทรนมันค่อนข้างชัดใช่ไหมว่า โอ้ย ดี เอ็กซ์ วาย ขึ้นต่อแล้วที่สำคัญคือ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ จะขึ้นมาเก็บราคานี้ ค่อยๆตามนะ ผมจะเริ่มลงลึกแล้วนะครับ ค่อยๆตามนะ อืม ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย มีโอกาสที่จะขึ้นมาเก็บราคา เก้าสิบเก้าจุดสองเก้าสี่ นั่นหมายความว่ามันมีโอกาสขึ้นมาต่อถูกต้องไหม คำตอบคือใช่ แล้วเราก็เปรียบเทียบกับทองคำคือเมื่อ ดี เอ็กซ์ วาย จะขึ้นมาเอา นั่นหมายความว่า ดี เอ็กซ์ วาย จะขึ้นมาเอา ทองก็จะลงมาเอา ดี เอ็กซ์ วาย ขึ้นมาเอา ทองลงมาเอา มันตรงข้ามเห็นไหม ดี เอ็กซ์ วาย จะขึ้นมาเอา ทองก็ต้องลงมาเอาเช่นกัน แล้วพอมันชน อย่างนี้มันก็จะเด้ง โอเคไหม นั่นหมายความว่าทองเนี่ยที่บอกว่าลงมาเอา มันชนอย่างนี้ มันก็จะเด้ง อ่า เรามาดูที่ทองคำ เรารู้แล้วว่าทองเนี่ยลงมาเอาเนี่ย แล้วก็จะเด้ง นั่นหมายความว่ารับตรงเนี้ย เอาอยู่ เพราะ ดี เอ็กซ์ วาย ก็จะมาชนพร้อมกันเลย ถูกต้องไหม อ่า มาชนพร้อมกันเลยนะครับ อืม อย่างเงี้ย ในหนึ่งชั่วโมงเงี้ย เออ เห็นไหม ลงมาก็เนี่ย มันก็จะลงมาเอาครับ เพราะ ดี เอ็กซ์ วาย มันขึ้นไปเอาไง เออ มาดูต่อครับ เออ มาดูต่อครับ เกิดการดีดกลับฮะ นั่นหมายความว่า ดี เอ็กซ์ วาย มันดีดกลับใช่ไหม เรามาดูซิ ดูซิ นะ เออ ตอนเนี้ย ดี เอ็กซ์ วาย ดีดกลับพอดี เห็นแท่งสีแดงไหม ดีดกลับ เห็นไหมครับ มันก็เลยกลายเป็นตอนนี้ผมว่าทองคำน่าจะช้ากว่า น่าจะช้ากว่า เห็นไหม มันเกิดการดีดกลับนะครับ เห็นไหม เออ เราเห็นแล้วว่ามันมีการดีดกลับ ตามกันแบบเรียลไทม์เลย เห็นไหม เออ ทองจะต้องลงมาเอา ถูกไหม เพราะ ดี เอ็กซ์ วาย ขึ้นไปเอา ตรงข้ามครับ เออ ไปเรื่อยเห็นไหม ชน ที พี ไหม ชนไหม เออ ไม่ชนนะครับ ชน ที พี เห็นไหมครับ อ่ะ พอเราเห็นแล้วว่า เฮ้ย อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ อ่ะ เรามาดูถัดไปครับ ดี เอ็กซ์ วาย ครับ เออ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยตอนเนี้ย อ๋อ เรารู้แล้วว่า เดี๋ยวมันจะขึ้นไปเอาอีกนะ มันจะขึ้นไปเอาอีก เพราะตอนเนี้ยมันตั้ง มันตั้งแบบ ตั้งโซนและ สะสม volume แล้ว ทำแนวรับแล้ว เดี๋ยวมันมีโอกาสจะขึ้นไปอีก แต่ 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 ถึงอย่างไรก็ตามแต่เรามาเช็คที่ สี่ ชั่วโมงครับ สี่ ชั่วโมงเนี่ยเป็นเทรนอะไร สี่ ชั่วโมงเนี่ยยังเป็นเทรนขาลงอยู่ ยังไม่ทำ price action เป็นขาขึ้น นั่นหมายความว่าในระยะยาวเนี่ย ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ก็จะลง นั่นหมายความว่าเราก็รู้อยู่แล้วทองคำเนี่ย เมื่อ ดี เอ็กซ์ วาย ลงทองคำจะขึ้น ในระยะยาวทองคำก็จะขึ้นเช่นกันนะครับ อ่ะ มาดู real time ตรงนี้ก่อนครับ ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ตอนเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเจ้าเนี่ยนะครับ มันยังจะขึ้นไปเอาที่ สองสองเก้าแปด เอ่อ สองแปดห้า อีกรอบ แต่ว่าถ้าเรามาดูด้านซ้ายมือครับ มันถูกทำลายแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันจะขึ้น มันจะขึ้นไปเอาด้านบนครับ บริเวณด้านบนตรงนี้ เห็นไหม เก้าเก้าสี่สี่หก บริเวณนี้ มันจะขึ้นมาเอา เพราะฉะนั้นเนี่ย หรือไม่มันก็จะชนบริเวณนี้ แล้วมันก็จะมีโอกาสร่วง แต่นั้นไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นคือเราเนี่ยจะรู้การเคลื่อนไหวของมันที่เป็นเรียลไทม์ คือมันมีโอกาสขึ้น ณ ตอนนี้ ดี วาย นั่นหมายความว่าทองคำเนี่ย มันจะย่อตัวลงมาก่อน อ่า เนี่ย มันจะย่อตัวลงมา มันมีโอกาสสูงที่จะย่อตัวลงมา โอเคไหม เออ เดี๋ยวให้ดูนะ เห็นไหม ย่อไหม ย่อ เพราะ ดี วาย มันจะขึ้นไปเอาไง มันเนี่ย มันเรียลไทม์เลย แล้วยิ่งใครอ่ะ scalping บางคนเนี่ยเห็นแบบนี่นะ คือมันเรียลไทม์กันอ่ะ บางคนเห็นแบบเนี้ย ดี วาย ร่วงลงมาใช่ไหม แล้วรับตรงเนี้ย ดูแค่ ดี วาย ชนปั๊บ อ่า ชนปุ๊บ ดี วาย จะร่วงขึ้นได้ไหม นั่นหมายความว่าทองจะกดลง คนเห็น ดี วาย ชนปุ๊บ คนกด sell เลย sell ทองนะ กด sell ทองเลย โดยที่ดูแค่ ดี วาย เพราะมันเป็นคู่ตรงกันข้ามแบบฉีกๆกันแบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเขาตามแนวรับแนวต้านกันพอดี โอ้โห นั่นยิ่งได้เปรียบเข้าไปใหญ่ อ่า เริ่มอ๋อยังนะครับ อ่ะ ตอนนี้เจ้านะครับ ก็กำลังจะกดตัว เดี๋ยวให้มันชัดก่อนนะครับ ว่ามันลงมาไหมนะครับ อ่ะ ตอนนี้ ดี เอ็กซ์ วาย ร่วงแล้วครับ พอเราเห็นแล้วเทรนของ ดี เอ็กซ์ วาย ชัดเจนว่าเป็นเทรนขาลง นั่นหมายความว่านะครับ ตอนนี้มีเด็กๆกำลังปวดนะฮะ <laughs> นะฮะ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าตอนนี้ ตอนนี้ นะฮะนั่นหมายความว่าตอนนี้นะ นะครับ ทองคำเป็นเทรนขาขึ้นเรียบร้อยแล้ว อ่าเรามาดูซิ นะครับ มาไหมมาสวัสดีพี่ๆเขาไหมนะครับอยู่ใน YouTube <laughs> นะฮะวิ่งหนีไปแล้วนะครับน้องหมานะอ่ามาดูต่อครับ เราเห็นแล้วว่าทองคำเนี่ยมันเป็นเทรนขาขึ้นนั่นหมายความว่าเราเลือกรับสำคัญบริเวณนี้ได้เลยหรือจะย่อเข้าไปดูในสามสิบนาทีสี่สิบนาทีนะครับได้หมดเลยนะครับ อืมเราก็รอเล่นรับสำคัญบริเวณนี้ได้หรือทำรับใหม่นะครับเราก็รอเล่นนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรครับ ดี เอ็กซ์ วาย มัน firm ไปแล้วว่ามันเป็นเทรนขาลงเอ้ยมันเป็นเทรนขาลงทองก็เป็นเทรนขาขึ้นได้นะครับ ดูซิ เห็นไหมดันขึ้นต่อไหมดันขึ้นต่อไหมครับ มันดันขึ้นต่อไหมเห็นไหมมันดันขึ้นต่อครับไปเรื่อยครับ อืม ผมอยากให้ดูเคสโดนลากหน่อยฮะอ่ะตอนนี้เราถูกลากนะเรามาดู ดี เอ็กซ์ วาย ครับ ดี เอ็กซ์ วาย บอกอะไรเรานะครับ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยเวลาเราถูกลากเห็นไหมมันตรงกันข้ามไหม มันตรงกันข้ามตอนนี้ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยมันทำตัวที่จะขึ้นมาแล้ว นะครับแล้วก็ทำทรงกราฟเนี่ยจะขึ้นมาแล้วนั่นหมายความว่าทองเนี่ยมันก็ต้องทำตรงกันข้ามเออนั่นหมายความว่าตอนนี้แนวต้านตรงนี้ก็กำลังสกังไอ้นี่แต่ที่แน่ๆมันเนี่ย นะครับมันเนี่ยจะต้องขึ้นมีโอกาสขึ้นมาเอาตรงนี้ เก้าเก้าศูนย์สี่คำว่าขึ้นมาเอาทองก็ต้องมีโอกาสลงมาเอานั่นหมายความว่าเรากลับไปดูเลย ออเดอร์เราออเดอร์นี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าโอ้อาจจะไม่ปลอดภัยแต่เรากันไว้ก็คือมันจะต้องลงมาเอาข้างล่าง ถ้ามันจะลงมาเอาตามที่ ดี เอ็กซ์ วาย จะขึ้นไปเอาอ่าโอเคไหม นะครับ ไปดูเรื่อยครับ อืมป้องกันไว้แล้วถ้าลงมาก็จะได้อีกไม้หนึ่ง เออ อ่าชน ที พี นะครับนั่นหมายความว่า ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย มันอาจจะขึ้นไปเก็บก่อนหรือเปล่าทำให้ทองไม่ถึงอ่าดูต่อนะครับ แต่ที่เรารู้แล้วว่า ดี เอ็กซ์ วาย ร่วงเห็นไหม มันขึ้นไปไม่ถึงเห็นไหม เมื่อ ดี เอ็กซ์ วาย ขึ้นไปไม่ถึงทองก็ลงมาไม่ถึงไงแล้วมันก็เลยกดตัวลงอ่าอ๋อหรือยังอ๋อหรือยังนี่คือทริคนะครับที่ หลายๆคนเนี่ยเอาไปใช้แล้วก็จะเกิดประโยชน์และได้เงินไปเลี้ยงครอบครัว นะครับเป็นความรู้ที่ถูกต้องมีแต่เนื้อไม่ได้มีน้ำนะครับอ่าพอเห็นไหมครับว่าตอนนี้มันกดเรารู้แล้วว่ามันเป็น price action แบบนี้อย่าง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 นี้นะครับ อ่ากดตัวลง นะครับก็เดี๋ยวกดตัวลงยาวๆนะครับถ้าเป็นอย่างนี้เรารู้แล้วว่าเออหลังจากเนี้ยทองอ่ะขึ้นแน่ๆยาวๆเพราะ ดี เอ็กซ์ วาย ทำทรงละที่จะกดตัวลงหลังจากนี้รอเล่นรับสำคัญเลย นะครับ <coughs> เอาง่ายๆเปรียบเทียบง่ายๆช่วงหลังๆผมไลฟ์สดเนี่ยพลาดบ่อยมาก เป็นเพราะผมอ่ะไม่ค่อยไปดู ดี เอ็กซ์ วาย ถ้าใครสังเกตว่าช่วงที่ผมชน ที พี บ่อยๆนะครับแล้วก็เรียนรู้กับทุกคนแบบเฮ้ยชน ที พี ทุกวันเลยคนดูเป็นพันๆน่ะ ช่วงนั้นนะสวิตช์ไปดู ดี เอ็กซ์ วาย สวิตช์สวิตช์สวิตช์กลับนะครับหลังๆมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สวิตช์ไปดู ดี เอ็กซ์ วาย ก็เลยเห็นไหมมันทำให้อะไรครับความต่างความแม่นน่ะต่างกันมาก เห็นไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนสามารถเอาอันเนี้ยไปใช้ได้แล้วทุกคนจะแม่นขึ้นหลายเท่าผมใช้คำว่าหลายเท่า นะครับ อืมเนี่ยลงมาเนี่ยผมจะ buy ครับผมอยากให้มันทุบลงมาแรงๆเลยเพราะจะได้เห็นเคสตัวอย่างเนี่ยตอนนี้ได้ใช่ไหม ได้ออเดอร์แล้วจริงๆมันอาจจะลงมาจิ้มแล้วขึ้นไปชน ที พี ช่างมันแต่เรามาดู ดี เอ็กซ์ วาย ครับตอนนี้ ดี เอ็กซ์ วาย บอกอะไรกับเรา ดี เอ็กซ์ วาย ดันขึ้นมันก็เลยทำให้อะไรครับ ทำให้ทองเนี่ย ร่วงลงมาแค่นั้นเองแล้วมันมีโอกาสขึ้นมาเก็บตรงนี้แต่ว่ามันก็มีโอกาสขึ้นมาไม่ถึงแต่ที่แน่มันก็มีโอกาสที่จะ ร่วงลงมาแบบนี้ นั่นหมายความว่าเราก็อุปมาอุปไมย ได้อีกใช่ไหมว่าทองเนี่ยมันชนแล้วตอนนี้ มันก็มีโอกาสที่จะอะไรครับแท่งต่อไปเป็นอย่างนี้ ดูนะผมวาดอย่างนี้เลยดูนะมีโอกาสเป็นแบบนี้เลยนะครับหนึ่งสองสาม โอ้โห ร่วงลงมานะครับ ร่วงลงมาอย่างแรง ตอนนี้ออเดอร์เนี้ยพลาดไปเมื่อออเดอร์นี้พลาดไปช่างมันครับเราต้องมาหาจุดว่าเฮ้ย ทำไมนะ ทำไมเนี่ยมันถึงร่วงลงมาได้แรงขนาดนี้แล้วก็อยู่ในจุดที่ควร buy ไหมเรามาเช็คที่ ดี เอ็กซ์ วาย ครับ ดี เอ็กซ์ วาย ครับเป็นยังไงโอ้โหตอนนี้ ดี เอ็กซ์ วาย ชนแนวต้านแล้วแล้วมันก็จะต้องสู้กรอบบน ถูกต้องไหมเมื่อมันสู้กรอบบนเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะมีการกระทบกระแทกแนวรับแนวต้านกดขี่มันลงมานะครับนั่นหมายความว่าทองก็ต้องโดนกดขึ้นไปเพราะฉะนั้นเราก็เล่น buy ได้อีกเหมือนเดิม โอเคไหมตรงนี้อ่าอย่างเช่นผมเข้าเลยนะเรามาดูนะตอนนี้คาบเส้นถ้าเรามีไปมีโอกาสเป็นสีเขียวดันขึ้นไปดูนะ เห็นไหมขึ้นไปไหมเพราะ ดี เอ็กซ์ วาย อะไรครับ ดี เอ็กซ์ วาย มันก็แทกลงมาเหมือนกันอ่ะถ้าแบบไปดูนะขออนุญาตสวิตช์ไปสวิตช์มาเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจเห็นไหมกระแทกลงมาเก้าสิบแปดนั่นหมายความว่าทองก็จะต้องดีดขึ้น โอเคไหมนั่นหมายความว่าทองคำก็จะต้องดีดขึ้น อืม ดีดขึ้นนะครับมีโอกาสชน ที พี ไหม ไปดูซิ ชนไหมอีกนิดเดียว ชน ที พี ไปเห็นไหมครับ เออเห็นไหมสิ่งที่ทำเนี่ยแล้วใครที่เอาไปปรับใช้กับเทคนิคตัวเองที่ชอบเทรดทองอยู่แล้วนะครับคุณจะกลายเป็นคนที่เทรดทองคำในปี สองพันยี่สิบห้า และจากนี้ไปเรื่อยๆ จะเป็นคนที่เก่งขึ้นผมเชื่อว่าเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการที่คุณเอาวิธีนี้ ไปโอเคไหมเอาวิธีนี้ไปใช้โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นทริคที่ หลายๆคนเนี่ย โอ้โหปลดล็อกเลยก็ได้นะครับแล้วก็ผมขออนุญาตฝากไอ้นี่หน่อยนะครับฝากเหมือนเดิมนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ผลตอบรับดีมากสำหรับตัวนี้นะสำหรับ one shot scalping นะครับและที่สำคัญคือเรารับจำนวนจำกัดนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าปิดโครงการแล้วก็อาจจะได้แจ้งอีกทีนึงนะครับปิดโครงการจะได้แจ้งอีกทีนึงนะครับก็เป็นท่าเทรดท่าเดียวนะครับเสียวทั้งตลาดนะครับเป็นท่าเทรดที่คุณสามารถเทรดได้ทั้งวันน่ะแล้วก็เนี่ยถ้าคุณเอาไปปรับใช้กับสิ่งที่ผมบอกเห็นไหมคือแบบอุปมาอุปไมยกับ ดี เอ็กซ์ วาย โอ้ยยิ่งแม่นเข้าไปใหญ่เลยนะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลาส Scalping อ่า one shot นะครับ ราคาไม่ถึงร้อยเหรียญนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ ไม่ใช่เหรียญนะ บาทนะครับ ทุกคนเทรดวันเดียวก็ได้แล้ว แต่ว่านี่คือความรู้ที่สุดอ่า exclusive แล้วกันเนาะสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ